สวัสดีครับผม วันนี้เราก็สิพามาคลองนี่แหละพี่น้อง มากับปลาแดงผมปลาแดงอยากมาสำรวจว่าซั่น ว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้เราสิ นี่สิมาบอกนะครับผม ไอ้ช่องดอนหันนี่มาจากไสมีคนถามหลายนะชื่อมาแต่ไส อันนี้ชื่อบ้านเมียครับผม ดอนหันสาบัวขอนแก่นครับผม อำเภอหนองเรือครับผม แต่ว่าผมนี่เป็นคน อุดรครับเป็นคนอุดร อุดรไชยวานครับผมอำเภอไชยวาน ประมาณนั้นแหละครับผมมีคนถามเขามาหลายนะผมทางเที่ยวก็ตอบบ่ทันเลยครับผม ปลาแดงอยู่ไสก็ปลา
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอำเภอ
อยู่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอำเภอปทุมรัฐ บ้านหยังเกาะ บ้านหัวสร้างครับผมแม่นนะครับผม มีคนคอมเมนต์เข้ามาถามผมนะผมตอบไปเลยผมผมว่าก็ถามปลากัน อยู่ตรงนั้นมาตั้งโดนแล้ว <laughs> แต่มือนี้ก็เป็นน้ำแข็งให้เขาพี่น้อง แต่มันมีหิมะหิมะตกบ้านเมื่อก่อนนี่ นาตึบเลย ขาวจากภาคเลยครับผมมือนี่เห็นไหมป้าเป็นตามี่ป่ะป้า เป็นตามี่มังเอาได้กินวะนี่ได้ปิ้งวะนี่ <laughs> ว้าสั่นครับผม บ่คือครับผมอันที่จ้อจักสิจ้อจั่งใดเนาะ มันหนาคักไหมมันบ่มีแนวจ้อ อันละครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ครับผม อันเดือนนี้เขาก็ได้แปดพันแล้ว
อยู่ปทุมรัฐปทุมรัฐ
ปลาแดงปทุมรัฐตัวสั่น
ปทุมรัฐ หัวสาก
อืมบ้านหัวสร้าง
ปทุมรัฐ
เขาได้แปดพันแล้วครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจครับผม ยังสิพยายามไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้เบิ่งนะพี่น้อง
ห้องน้ำมาคักดิห้องน้ำมาคักดิ
พาปลาแดงมาเล่นครับผมคว้างเก่ากันแหละพี่น้อง
ครับ
<laughs> กันฮ้อนมันอยู่บ่ได้อยู่ห้อง อยากมาหาปลาว่าซั่น มาฮอดแล้วก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ขนาดเราอยู่กลางหนองก็ยังมีปัญญาว่า
มีพวกสุดแบบนี้เนาะ
โอ้ยบ่สุดบ่สุดผมมาแล่นแล้วมื้อนี้ <laughs> ผมมาแล่นเล่น ม้วนหลัง แล้วดอนหันเดอะซีรีส์เข้าจารึกไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังอีกแล้วพี่น้องเฮาสิ ว่าสิมาหานะ ท่านหาบ่ได้ขนแหขนด่างมาพอนี้ปลาว่าสิ หาวิธีจอดมาแข็งมาซั่น บัดมาฮอดมันบ่คือคิดพี่น้องมันหนากว่ามื้อนั้นอีกหนาว แข็งกว่ามื้อนั้นอีกครับผม ไปครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปฉลอง แปดพัน เลยนะครับผม เดี๋ยวสิหาว่า บ่บ่เว้าถึงเลย แปดพัน ขอบคุณหลายผมดีใจหลายครับ ไปครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมขันมักกันนั่นครับผม ไปแล้วผมสวัสดีครับไปไปแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปแล้วครับผม